รู้ไหมคะว่าแชมป์เก่าปีที่แล้วโดนทุบคว่ำคาสนาม เก็บกระเป๋ากลับบ้านไปแล้วค่ะ และทีมที่ว่านั้นค่ะ คือสาวงามจากตุรกีค่ะ แชมป์เก่า VNL 2023 และอยากรู้ไหมคะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกเขารู้สึกยังไงเมื่อแชมป์เก่าอย่างตุรกีโดนทุบกลับบ้าน แบบไม่เหลือเขาแชมป์เก่า คลิปนี้ค่ะแอดมีความคิดเห็นจากแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เรามาฟังกันค่ะว่าเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เมื่อวานค่ะ 21 มิถุนายน 2567 แชมป์เก่าตุรกีพบกับทีมชาติโปแลนด์รอบก่อนรองชนะเลิศ การแข่งขันในรอบนี้น็อกเอาท์ค่ะใครแพ้กลับบ้านไปเลย ผลการแข่งขันค่ะเป็นสาวโปแลนด์ทุบเอาชนะทีมแชมป์เก่าอย่างตุรกีไป 3-2 เซต สาวโปสกาผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอิตาลีค่ะ เอาละค่ะเรามาฟังความคิดเห็นจากแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกกันดีกว่าค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกค่ะ ผมชอบวากัสและเอเดมมาก แต่รู้สึกว่าคาราคูดไม่ให้ความเคารพต่อคู่แข่งเลยส่งกอดจากบราซิล เอาละค่ะคาราคูดโดนไปหนึ่งดอก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ สาวโปแลนด์ของเราเยี่ยมมาก สาวตุรกีก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม แต่สาวๆของเราก็แสดงพลังของโปแลนด์ออกมา เราแพ้หลายแมตช์สำคัญกับทีมชาติตุรกี แต่วันนี้เราสามารถเอาชนะพวกเขาได้ <laughs> คาราคูดเป็นนักกีฬาที่เก่งมาก แต่เธอควรเรียนรู้ที่จะเคารพคู่แข่ง ขอบคุณแฟนๆชาวไทยมากๆสำหรับการสนับสนุนนักกีฬาโปแลนด์อย่างยอดเยี่ยม คุณช่างยอดเยี่ยมและมีน้ำใจมาก พวกเราชาวโปแลนด์เห็นว่ามีแฟนคลับของนักกีฬาโปแลนด์ในประเทศไทยด้วย ขอบคุณมากๆ โอ้ ชาวโปแลนด์มาเม้นเองเลยค่ะ ดอมไทยชนะเลิศค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คนในลูกบล็อกวากัสในเซตที่ 5 มันช่างยอดเยี่ยมมากๆ เยี่ยมจริงๆค่ะ แอดเห็นแล้วขนลุกเลย คอมเมนต์ต่อไปเป็นแฟนๆวอลเลย์บอลจากอินโดนีเซียค่ะ วันนี้โปแลนด์บล็อกได้อย่างน่าทึ่ง ยินดีด้วยจากอินโดนีเซีย อินโดนีเซียก็มานะฮะ คอมเมนต์ต่อไปจากชาวตุรกีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับโปแลนด์ ทักทายจากตุรกี อ้อ ที่คาราคูดเขาเป็นแบบนั้นมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง
มาแล้วค่ะ คอมเมนต์จากคู่ปรับตุรกี ไม่ชอบคาราคูจริงๆ การแสดงอารมณ์ในเกมก็โอเคอยู่นะ แต่เธอทำเกินไปจนไม่เคารพคู่ต่อสู้จากบราซิล ค่ะทีมชาตินี้ไปไม่ได้ค่ะบราซิล ยินดีกับชัยชนะอีกครั้งยิ่งใหญ่ของสาวโปแลนด์ พวกเขาชนะทั้งในสนามและก็นอกสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านมารยาทส่งกอดจากบราซิล และจูบไปถึงหัวใจของโปแลนด์ บราซิลก็มีอะไรกับตุรกีใช่ไหมคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ผู้ตัดสินมีปัญหาพฤติกรรมของคาราคูดสมควรได้ใบแดงอย่างยิ่ง คาราคูดโดนเล่นอีกแล้วค่ะ ชาวตุรกีท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ยินดีกับโปแลนด์จากตุรกีชัยชนะที่สมควรได้รับมาติน่าเคียเนียนสกาคือดาวรุ่งคนต่อไป โชคดีในรอบรองชนะเลิศนะจ๊ะ ขอบคุณและส่งความปรารถนาดีจากโปแลนด์ โปแลนด์หาทางเข้ารอบรองชนะเลิศได้ พวกเขาสมควรได้รับมัน พวกเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมในรอบแรก สำหรับผมแล้วมันเป็นเกมที่ไม่ค่อยโอเคทั้งสองฝ่าย มีข้อผิดพลาดมากมาย แต่โปแลนด์ชนะได้เพราะพวกเขาปรับเกมในช่วงท้ายแมตช์ในขณะที่ตุรกีเองก็พึ่งพาแต่วากัส เธอเป็นซุปเปอร์สตาร์แต่ไม่ได้เก่งกาจเกินต้านขนาดนั้น ผมหวังว่าจะได้เห็นบราซิลและอิตาลีในรอบชิงชนะเลิศนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาเชียร์บราซิลกับอิตาลีซะงั้น มาค่ะมาถึงคอมเมนต์อวยยศโค้ชกันบ้างค่ะ ลาวารินีเป็นอัจฉริยะในการวางแผนการเล่นและการปรับเปลี่ยนทีม โปแลนด์เติบโตและพัฒนาขึ้นอย่างมากภายใต้การดูแลทีมของเขา ทีมตุรกีถูกทำให้หงอยไปเลย โดยเฉพาะคาราคูดที่แสดงกิริยาไม่สุภาพระหว่างการแข่งขัน แฟนวอลเลย์บอลบราซิลค่ะคู่ปรับของตุรกีเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ยินดีด้วยโปแลนด์ส่งจูบจากบราซิล คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พฤติกรรมของคาราคูดต่อทีมโปแลนด์มันน่าเกลียดยิ่งนัก ดีใจมากๆที่โปแลนด์ชนะเพื่อปิดปากเธอ ราตรีสวัสดิ์คาราคูดชื่อนี้เต็มคอมเมนต์เลยค่ะ และคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาชื่นชมแฟนๆชาวไทย ขอบคุณแฟนๆชาวไทยสำหรับการสนับสนุนส่งความปรารถนาดีจากโปแลนด์ มาแล้วค่ะกองแซะนี่สำหรับคุณคาราคูดยินดีด้วยจากบราซิล แฟนๆชาวไทยช่างยอดเยี่ยมคุณสมบัติระดับโลกเพียงอย่างเดียวของคาราคูดคือการขาดน้ำใจนักกีฬา โอ้แรงได้อีกค่ะแฟนบราซิล และนี่คือคอมเมนต์ของแฟนๆชาวไทยค่ะ มันช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ประเทศไทยและฉันจะอยู่เคียงข้างทีมชาติโปแลนด์ ฉันจะจำว่าครั้งหนึ่งพวกคุณทั้งหมดมาเยือนประเทศของเรา รักนะ จากประเทศไทย ยินดีกับโปแลนด์จากบราซิล คนในลูกเน็ตเซตที่ 5 เนี่ยบล็อกได้ยอดเยี่ยมมากๆ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยม สุดยอด หมายเหตุสตีเซียกทำได้เยี่ยมยอดมากๆ คอมเมนต์นี้ค่ะมาแล้วค่ะถึงแม่สาวคาราคูดตัวดี คาราคูดเรียนรู้แล้วว่าการตะโกนไม่ได้ช่วยให้ทีมชนะ ยินดีกับโปแลนด์สำหรับชัยชนะอันแสนหวานนี้ด้วยจากแฟนคลับโปแลนด์ ชื่อนี้เต็มคอมเมนต์เลยค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะวอลเลย์บอลเป็นเกมที่จะชนะหรือแพ้ก็ได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นเกมที่อยู่บนพื้นฐานของความเคารพและน้ำใจนักกีฬาการที่ผู้ตัดสินไม่ลงโทษคาราคูสสำหรับพฤติกรรมไม่เหมาะสมของเธอเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้และผมคิดว่าสมาพันธ์วอลเลย์บอลควรดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาแล้วไงคะทัวร์ลงคาราคูสแล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะคนในลุกจ้องมองวากัสหลังจากบล็อกได้2ครั้งติดๆในเซตที่5มันน่ารักมากเมื่อเธอถูกบล็อกเธอก็ยิ้มด้วย <laughs> ความคิดเห็นต่อไปค่ะมันเป็นเกมที่สวยงามเป็นเกมที่ยากและเข้มข้นยินดีด้วยกับโปแลนด์โชคดีในการเจอกับอิตาลีนะคะ ผมคิดว่าคาราคูต้องมีสมาธิกับเกมมากกว่าการตะโกนญี่ปุ่นบราซิลโปแลนด์และอิตาลีเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมผมไม่รู้ว่าใครจะเข้าชิงชนะเลิศแต่ผมหวังว่าจะเป็นบราซิลและอิตาลีเอ้าแม่อารมณ์รักพี่เสียดายน้องค่ะ ทัวร์มาอีกแล้วค่ะคอมเมนต์นี้ค่ะคุณสมบัติระดับโลกเพียงอย่างเดียวของคาราคูดคือการขาดน้ำใจนักกีฬาเธอต้องปรับปรุงไม่เพียงแค่ทักษะการรับลูกแต่ยังรวมถึงนิสัยด้วยเอ๊ะหรือว่าสันดาน <laughs> คอมเมนต์ต่อไปค่ะผมหวังว่าโปแลนด์จะเป็นแชมป์เอาสิแชมป์ก็แชมป์ แฟนๆชาวไทยยอดเยี่ยมมากขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมตุรกีเล่นได้ดีแต่โปแลนด์มีสมาธิจนจบเกมและเอาชนะได้ในที่สุด ไม่แล้วค่ะคอมเมนต์บราซิลยินดีด้วยโปแลนด์คุณสมควรได้รับชัยชนะครั้งนี้ส่งความปรารถนาดีจากบราซิล คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ยินดีด้วยทีมโปรดของฉันโปแลนด์หวังว่าจะได้เห็นการเฉลิมฉลองของคุณในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศนะ ส่งความรักจากตุรกีถึงโปแลนด์ขอแสดงความยินดีด้วยและต้องขอโทษสำหรับพฤติกรรมของคาราคูดด้วยโชคดีในรอบรองชนะเลิศนะ ฉันเป็นชาวตุรกีแต่ฉันมั่นใจว่าตุรกีจะชนะเพราะคุณเป็นทีมที่มีประสบการณ์มากกว่าฉันไม่ชอบที่บางคนดูถูกคาราคูดอาจจะจริงที่เธอไม่ได้ประพฤติตัวดีที่สุดแต่เธอก็ไม่สมควรถูกดูถูกเธอเป็นแบบนี้และคงเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเธอชอบกรีดร้องชอบวากเหมือนทุกคนในระหว่างการแข่งขันใครที่ไม่ถูกเอบ้าคาราคูดตะโกนใส่เนี่ยเหมือนจะโดนดูถูกยังไงอย่างนั้น จริงๆแล้วการตะโกนใส่คู่แข่งอ่ะมันน่าเกลียดถ้าเธอถูกลงโทษอ่ะคงจะดีไม่น้อยเอาทัวร์ลงอีกแล้วครับท่านไม่หยุดค่ะทัวร์มาอีกแล้วยังไม่หมดค่ะทัวร์มาทั้งขนส่งเลยค่ะผมคิดว่าคุณใจดีกับคาราคูดมากเกินไป เพราะคุณไม่ได้เห็นสิ่งที่เธอทำในการแข่งขันแบบเต็มๆ มีหลายครั้งในระหว่างการแข่งขันที่นักกีฬาจากโปแลนด์กำลังไล่ลูกตามลูกบอลอยู่ คุณจะเห็นคาราคูตะโกนและเยาะเย้ยนักกีฬาจากโปแลนด์ในขณะที่ทำการแข่งขัน การจ้องมองเพียงเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติ แต่การตะโกนใส่หน้าคู่แข่งเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย การเฉลิมฉลองหรือการจ้องตาคู่แข่งเล็กน้อยอาจเป็นส่วนหนึ่งของเกม แต่การตะโกนใส่หน้าคู่แข่งโดยตรงนั้นมันเกินไป และไม่เป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดขึ้นในระหว่างแข่งขันอยู่ สิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาการแข่งขันทั้งหมดไม่ใช่แค่ไฮไลท์ที่ถูกเลือกมาในแสดง ถ้าพฤติกรรมของคาราคูดเป็นเช่นที่คุณอธิบายมันสมควรได้รับการพิจารณา และอาจต้องมีการดำเนินการทางวินัย มีเพียงการจ้องตาของคอนเนลุกในเซตที่ 5 กับวากัสเท่านั้นที่ถูกแสดงให้เห็น แต่พฤติกรรมของคาราคูดตลอดการแข่งขันนั้นไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย มันมากไป ทัวร์ลงทั้งประเทศแล้วค่ะ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ middle block ของโปแลนด์ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อไปค่ะจากปากีสถาน มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ขอยกหมวกให้พวกเขา ยอดเยี่ยม โปแลนด์ขอให้โชคดีจากปากีสถาน สาวๆของเราทำได้ยอดเยี่ยมมาก ไม่มีอะไรต้องเกรงกลัว พวกเขาออกไปสู้และได้รับชัยชนะ ทำให้หัวใจพองโต ขอแสดงความเคารพ สุภาพสตรีที่รักทั้งหลาย หวังว่าคุณจะเล่นได้ดีในปารีสเหมือนที่เล่นใน VNL มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากถ้าคุณได้ไปต่อ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โปแลนด์มีพัฒนาการที่น่าทึ่งมาตลอด แต่สเตฟานโน ลาวารินีสามารถสร้างความมั่นคงและความสงบให้กับทีมนี้ได้ เป็นการผ่านเข้ารอบที่สมควรได้รับในเกมที่ดีที่สุดรอบรองของรอบก่อนรองชนะเลิศนี้ ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคน ขอให้โชคดีในการเจอกับอิตาลี และหวังว่าจะได้เห็นพวกคุณในรอบชิงชนะเลิศกับบราซิล หวังว่าบราซิลคงไม่พลาดท่าให้กับญี่ปุ่นซะก่อนนะ วากัสทำไปได้ 39 คะแนน และตุรกีมีเพียงคนเดียวเท่านั้นคือคาราคูที่ทำไป 2 หลักคือ 14 คะแนน ถ้าไม่มีวากัสพวกเขาจะอยู่ตรงไหน ขอแสดงความยินดีกับโปแลนด์ด้วย คอมเมนต์สุดท้ายค่ะจากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นค่ะ เป็นเกมที่จริงจังและเต็มที่มาก ญี่ปุ่นก็จริงจังแบบนี้ไม่เหมือนกับเกมของจีนทำให้รู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อได้ชม ขอบคุณตุรกีและโปแลนด์สำหรับวอลเลย์บอลที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติโปแลนด์อีกครั้ง เป็นยังไงคะเพื่อนๆ คอมเมนต์จากแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกแซ่บไหมคะ เพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกับแมตช์นี้ยังไงบ้าง โปแลนด์เอาชนะแชมป์เก่าอย่างทีมชาติตุรกีแบบมัน วากัสทำไปถึง 39 คะแนน แต่ก็แบกทีมตุรกีไปต่อไม่ได้ อะไรที่ทำให้แชมป์เก่าอย่างตุรกีแพ้โปแลนด์ได้ คอมเมนต์กันมาเลยค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ